สวัสดีค่ะ และพบกับ คุณครูมิ้นวิชาภาษาจีนโรงเรียนวัดพลมณีนะคะ วันนี้ก็มีเก็บเกี่ยวบรรยากาศไลฟ์สดมาให้ได้ชมคร่าวๆค่ะ ของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 4/5 นะคะ โรงเรียนวัดพลมณี ขณะที่เรียนไลฟ์สดกันนะคะ วันนี้ครูมิ้นก็มาทบทวนคำศัพท์บทที่ 4 ให้ฟังนะคะ ซึ่งจะมีออกข้อสอบปลายภาคด้วย และก็ออกสอบสัปดาห์หน้านะคะ จะมีการทำแบบทดสอบคำศัพท์นะคะ ที่วัดความรู้เกี่ยวกับบทที่ 4 เรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินในเทศกาลตรุษจีน และก็เกี่ยวกับคำขอบคุณนะคะ บทที่ 4 จะเน้นมารยาทเกี่ยวกับการใช้คำขอบคุณและการกล่าวไม่ต้องเกรงใจไม่เป็นไรนะคะ การเชิญให้ดื่มน้ำดื่มน้ำชาอะไรอย่างนี้นะคะขอให้นักเรียนนั้นอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ออกเสียงพร้อมครูนะคะเซี่ยเสีย ขอบคุณขอบใจ ชิง เชิญ ขอ กรุณา โปรด จั่ว นั่ง ชิงจั่ว เชิญนั่ง เฮอ ดื่ม ฉา น้ำชา ปู้ ไม่ เคอฉีเกรงใจ ปู่เคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็มีออกสอบหน้านี้ด้วยนะคะ หน้าที่เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์นั้นนะคะ และก็มีบทสนทนาอย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้ส่งคลิปวิดีโอบทสนทนา หรือว่าใครยังส่งงานไม่ครบ สามารถตามเก็บได้ภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ老师您好大家好请坐谢谢请喝茶谢谢不客气นะคะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะทุกคน เชิญนั่ง ขอบคุณนะคะเป็นการที่เวลาแขกมาบ้านเราต้องเชิญนั่งก่อน แล้วเราก็มีการกล่าวขอบคุณด้วยเสมอเชิญดื่มชานะคะชิงเฮอชาเซี่ยเซี่ยก็ต้องขอบคุณทุกครั้ง ปูเคอฉีไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะที่เรียนกันก็คือหน้านี้นะคะเรียนอย่าลืมศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีการรับประทานอาหารในวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนนะคะครูจะออกเกี่ยวกับอาหารนะคะที่คนจีนนิยมรับประทานกันในวันตรุษจีนนะคะขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะครูจะออก2ข้อมีอะไรบ้าง นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ และนี่ค่ะคือลำดับขีดนะคะซึ่งครูมีให้นักเรียนจดแค่เพียงคำเดียวนะคะ นักเรียนดูวิธีการเขียนนะคะ เป็นตัวอย่างนักเรียนจดเอาไว้อ่านในสมุดได้เลยนะคะ ข้อที่1ค่ะ ชิง 请 เชิญนะคะแปลว่าเชิญ จั่วค่ะ ข้อที่2第二题坐แปลว่านั่ง第三题喝แปลว่าดื่ม ซึ่งเวลาเรียนไลฟ์สดเนี่ยครูมิ้นจะเขียนให้ดูเห็นไหมตัวอักษรจะเป็นสีเขียวนะคะ คือจะเขียนให้ดูก่อนและสีแดงครูมิ้นจะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งขณะนั้นนักเรียนก็กำลังจดตามไปด้วย ถ้าใครไม่ทันครูจะให้เขียนครั้งที่ 3 ให้ดูนะคะครูก็จะมีสีชมพูเฟิร์นหงเซอร์นะคะ ให้นักเรียนเห็นตัวอักษรจีนเป็นตัวอย่างในอัลบั้มได้เลยนะคะคำที่ 5 ค่ะ 客แปลว่าแขกหรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ 客气แปลว่าเกรงใจ แต่ถ้าชี่คำเดียวข้อที่ 6 แปลว่าลมหรืออากาศนั่นเองนะคะ客气ก็เลยแปลว่าเกรงใจ แต่ถ้าชี่ตัวเดียวแปลว่าลมนะคะนะเขียนจดไปอ่านเอาเก็บเอาไว้อ่าน หรือสามารถเปิดฟังคลิปวิดีโอครูมินได้นะคะ เป็นการย้ำเด็กที่เรียนไลฟ์สดนะคะ จะจดลงไปเพื่อที่จะเอาไว้อ่านได้เลยนะคะคำว่าเซี่ยเสียออกเสียงให้ถูกเซี่ยเสียขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ในขณะที่ป .4/5 เรียนไลฟ์สดนะคะ กับเหล่าซือมินนั่นเองนะคะครูก็ ฝากเอาไว้แล้ว